รู้ไหมคะ ของที่เรากินทุกวันอาจมีสารที่ทำลายฮอร์โมนเราแบบเงียบๆอยู่ก็ได้นะ เวลาซื้อของอย่าดูแค่แคลอรี่นะคะ ให้ดูรายการส่วนผสมก่อน กฎง่ายๆก็คือข้อแรก ถ้าชื่อออกเสียงยากมีโอกาสสูงว่าเป็นสารเคมี ข้อ 2 ถ้าส่วนผสมเกิน 5 อย่าง ให้คิดก่อนจะซื้อ ข้อ 3 ยิ่งมีส่วนผสมแปลกแล้วก็ยาวยิ่งเสี่ยงมากๆ สารที่ควรระวัง เช่น partially hydrogenated oil BHA BHT ไนเตรต ไนไตร sorbitol โซเดียม aluminate อ่านยังไม่ออกเลย ฟอสเฟต <laughs> แม้แต่คำว่า natural flavor ก็ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป บางครั้งเป็นสารเคมีที่ผ่านกระบวนการหนัก และไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ ครั้งต่อไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตลองหยิบของแล้วพลิกดูฉลากก่อน แล้วถ้าเจอสารแปลกๆ หรือยาวเกิน 5 อย่าง วางลงไว้เลยนะคะ เพื่อฮอร์โมนและสุขภาพของคุณค่ะ